แกงจืดไข่น้ำกันครับ อย่างแรกเลยนะครับ เรามาเจียวไข่ธรรมดานี่แหละครับหกฟองนะครับ ใส่พริกไทยป่นนะครับ ใส่ซีอิ๊วขาว ผมใส่สองอย่างนะครับ หลังจากนั้นตีไข่นะครับ เพื่อที่จะเจียวธรรมดานี่แหละครับ ใส่น้ำนะครับ เพื่อให้ฟู ใส่น้ำมันมะกอกนะครับ น้ำมันอื่นก็ได้นะครับ ไฟกลางนะครับ ทอดไข่ น้ำมันร้อนแล้วเอาไข่ลงเลยนะครับ คนนะครับเพื่อให้สุกเร็ว พลิกไข่นะครับ ไข่สุกแล้วนะครับ เราก็หั่นเลยนะครับ จริงๆแล้วเราสามารถที่จะทำด้วยกระทะนี่โดยการใส่น้ำไปได้เลยนะครับ แต่อันนี้นะครับผมจะทำกับหม้อสะดวกกว่านะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็นการลดน้ำมันด้วยนะครับ เพื่อสุขภาพนะครับ ช่วงนี้นะครับผมลืมถ่ายนะครับ พอน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ซุปก้อนนะครับ แล้วก็ใส่กระเทียมที่เราบุบเอาไว้นะครับ แล้วก็ใส่รากผักชี แล้วพอน้ำเดือดอีกครั้งนะครับ เราก็ใส่หมูก้อนของเรานะครับ แล้วก็ใส่ไข่เจียวไปเลยนะครับ ขอโทษจริงๆ ลืมอัดขั้นตอนนี้ไปนะครับ แล้วก็จะได้อย่างนี้นะครับ แต่ทีนี้รู้สึกว่าน้ำเขาจะเยอะเกินนะครับ ผมก็เอาน้ำออกนะครับ กะน้ำผิดนะครับ หลังจากนั้นเราปรุงรสนะครับ ซีอิ๊วขาวครับ น้ำปลา ซอสปรุงรส น้ำตาลปี๊บ คลุกเคล้าเครื่องผสมให้เข้ากันนะครับ หลังจากนั้นลองชิมรสดูนะครับ ผมจะใส่ผักนะครับ ผักจะมีสามอย่างก็คือต้นหอมนะครับ กึ่นฉ่ายแล้วก็ผักชีนะครับ ใส่ไปเลย ใส่เยอะๆยิ่งดีนะครับ หอม ปิดไฟครับ คือน้ำไม่ต้องให้เยอะนะครับ รสชาติเขาจะได้เข้มข้นนะครับ เราจะได้ไม่ต้องใส่เครื่องปรุงเยอะแยะนะครับ เรายังมีเครื่องปรุงอีกสองอย่างที่เราต้องใส่นะครับ พริกไทยครับ กระเทียมเจียวไร่ทิพย์ครับ คลุกเคล้าเลยนะครับ เพราะน้ำเราเข้มข้นอยู่แล้วนะครับ ใช้เวลาทำไม่ถึงสิบนาทีนะครับ แต่ได้อาหารรสชาติอร่อยอีกมื้อหนึ่งนะครับ แกงจืดไข่น้ำอร่อยอร่อยนะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ